ความเห็นของอีกท่านหนึ่งนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทวันนี้ออกมาให้ความเห็นก็ไม่เห็นท่านไปร่วมของฝั่งรัฐบาล
อืม
และยังไม่เห็นว่าท่านไปร่วมประชุมกับฝ่ายค้านนะแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามาคุยกับ
อืมๆ
พี พี ที วี นะคะให้สัมภาษณ์เราเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นหลากหลายเรื่องราวทั้งกระแสประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยจะจับมือผสมสีกันไหมรวมถึงเรื่องของการทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมของนายกด้วยประเด็นนี้ท่านเสรีพิศุทธ์บอกแบบนี้นะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่เห็นด้วยนะแล้วก็ถึงขั้นตั้งข้อสังเกตว่าพอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมไปกำกับดูแลกรมศิลปากร
ครับ อืม อืม
จะไปดูแลเรื่องของปราสาทต่างๆที่เป็นพื้นที่พิพาทระหว่างไทยกัมพูชาบอกว่าตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะสุดท้ายเนี่ยจะมีการเอาไปแลกกับผลประโยชน์ส่วนตัวไหมท่านบอกได้ข่าวมานะว่าคุณทักษิณถูกขู่จากฮุนเซน
อื้อฮือ ครับ
เรื่องของการยึดทรัพย์ที่อยู่ในกัมพูชาเอาไปฟังความเห็นของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะคะให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่นางสาวแพทองธารชินวัตรถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแต่ยังคงรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าเรื่องนี้จริงๆมองว่าวางแผนกันไว้แล้วว่าถ้าศาลมีคำสั่งให้คุณแพทองธารหยุดการปฏิบัติหน้าที่นายกยังไงต้องมีเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยไว้รองรับคือเอาเกาะไว้นะใช้คำนี้
อืม อืม
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่านางสาวแพทองธารเนี่ยเหมือนมานั่งเป็นร่างทรงให้กับพ่อเท่านั้นเองแต่ไม่รู้เรื่องของการบริหารงานสักอย่างส่วนตัวมองว่าบรรดาพรรคร่วมที่ยังอยู่ด้วยกันก็เพราะเห็นแก่ประโยชน์เรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีไม่คำนึงถึงเกียรติศักดิ์ศรีคือรอเขาเคาะกลาอย่างเดียวอันนี้ท่านพูดนะท่านบอกว่า
อืม
วันนี้หลายคนเนี่ยทำไมไม่ดูเรื่องของเกียรติศักดิ์ศรีเลยรอเขาเคาะกลาต้องการจะหวังแค่เก้าอี้รัฐมนตรีส่วนตัวอยากจะให้ประธานวุฒิสภายื่นคำร้องถอดถอนคุณแพทองธารเรื่องของการเป็นรัฐมนตรีเพิ่มอีกตำแหน่งเพราะมองว่าถึงจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมแต่ก็เป็นบุคคลเดียวกันที่ขาดคุณสมบัติและสิ่งสำคัญที่สุดคือกลัวว่าพอมาดูกระทรวงวัฒนธรรมอาจจะมีการยกดินแดนหรือเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยไปให้กัมพูชาเพื่อช่วยเหลือพ่อตัวเองอลองฟังเสียงค่ะ
นะผมยังอยากให้ผู้ร้องคือประธานวุฒิร้องเพิ่มเติมใหม่ๆเลย ว่าตอนนี้ถึงแม้จะเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยนะแต่มันก็คนคนเดียวกันเนี่ยเมื่อคนเป็นนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารขาดคุณสมบัติต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่และคนเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมมันก็คือแพทองธารมันก็คนเดียวกันเนี่ยมันไม่ขาดคุณสมบัติได้ยังไง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อยากให้ร้องเพิ่มเติมและอีกอย่างผมกลัวว่าเดี๋ยวมันเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมไปยกดินแดนอะไรต่างๆให้ขมงเขมรเพื่อช่วยเหลือพ่ออีกช่วยเรื่องอะไรอ่ะฮุนเซนมันกำลังจะยึดทรัพย์ทรัพย์สินในเขมรทั้งหมดนะที่ไปลงทุน
จริงๆเราก็พยายามถามท่านเสรีพิศุทธ์นะคะว่าที่บอกว่าอาจจะมีการไปยกเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมปราสาทต่างๆให้กัมพูชาเนี่ยมีเบาะแสหรือเปล่า
อืม ครับ
มีข้อมูลหรือเปล่าท่านบอกสมมุติสิ
อื
คือเราต้องคิดไปข้างหน้าว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มันก็ตั้งข้อสังเกตได้เพราะคุณแพทองธารเป็นลูกของคุณทักษิณคุณทักษิณมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสมเด็จฮุนเซนแล้วก็มีกระแสข่าวมาโดยตลอดว่าเอ๊ะมีทรัพย์สินมีธุรกิจอะไรอยู่ที่กัมพูชาหรือไม่
ม ครับ อืม ครับ
สุดท้ายกลัวนะคะคือกลัวไปล่วงหน้าว่าพอไปนั่งเป็นเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมจะเอาพื้นที่ปราสาทต่างๆที่คือคือเป็นข้อพิพาทกันกัมพูชาเขาอยากได้
อา อืม ครับ
ไปแลกกับผลประโยชน์ของพ่อหรือเปล่าไปช่วยพ่อ
คือไม่ ไม่ ไม่ได้อยากจะก้าวล่วง เอ่อ บทวิเคราะห์ หรือว่าการตั้งคำถามของท่านเสรีพิศุทธ์นะ
อืม
แต่ว่าเนี่ยก็เป็นข้อกล่าวหาที่ถือว่าค่อนข้างรุนแรงนะ
รุนแรงแต่
เออ ถ้าบอกว่าแลกผลประโยชน์ชาติเนี่ย
ท่านบอกเป็นการวิเคราะห์นะไม่ได้มีเรื่องของหลักฐานสมมุติว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นอีกประเด็นหนึ่งเรื่องของการที่ศาลเนี่ยสั่งให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกแต่ก็ยังไม่ถือว่าหลุดจากตำแหน่งคือณตอนนี้ยังเป็นข้อกล่าวหาคดียังไม่สิ้นสุดแล้วณขณะนี้ก็ให้รองนายกรักษาราชการแทนไปก่อนเพื่อนำครม.เข้าเฝ้าถวายสัตย์
อื มๆ ครับ อืม
แต่ท่านเสรีพิศุทธ์บอกว่าเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้อยู่กันอีกไม่นานสุดท้ายนายกต้องหลุดจากเก้าอี้ไปฉะนั้นก็ต้องเข้าสู่การจัดตั้งรัฐบาลใหม่ทีนี้กระแสข่าวที่บอกว่าพรรคประชาชนและภูมิใจไทยจะช่วยกันดันคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยขึ้นเป็นนายกชั่วคราวแล้วก็ตามมาด้วยเงื่อนไขต่างๆคือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าทำได้แต่ก็อยู่ที่ว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะร่วมด้วยหรือไม่
อืม
จากที่ทราบมาพรรคประชาชนเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้อยากจะร่วมกับใคร
อืม
คือไม่ได้อยากจะไปจับมือกับใคร
ครับ
สถานการณ์แบบนี้มองว่าต้องการเลือกตั้งให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่เท่านั้นเพราะตอนนี้แต่ละพรรคเนี่ยอยู่ในภาวะที่แยกกันหมดค่ะ
แต่พรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่ต้องการมาร่วมกับใครสถานการณ์ขณะนี้เวลานี้เขาต้องการเลือกตั้งใหม่เท่านั้นเพราะเขาดูทุกพรรคมันแย่หมดแล้วนี่ภูมิใจไทยก็แย่นะพรรคนู้นก็แย่พรรคนี้ก็แย่พรรคเพื่อไทยยิ่งแย่ใหญ่แน่จริงยุบสภาเลือกตั้งใหม่ตอนนี้นี่พรรคประชาชนก็กระทาเย่ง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 เพราะฉะนั้นเขาไม่อยากรวมไม่เสียของหรอกเขาไม่รวมหรอก
ก็เชื่อว่าจริง
นะ
ๆ อยากยุบมากกว่า ไม่ได้อยากจะ มาดีลกัน อะไรอย่างงี้
ใช่ดิอืม
ส่วนเรื่องของการไปร่วมกับคณะกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์บอกว่าที่มาบอกกันว่าเอ๊ะเรียกร้องรัฐประหารหรือเปล่าพรรคประชาชนเนี่ยร้อนตัวมากเกินไปเพราะกลัวว่าถ้ามีการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมาตัวเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นพรรคการเมืองใหญ่ในสภาแล้วก็มองว่าณขณะเดียวกันนะส่วนเรื่องของการเลือกนายกประชาชนตอนนี้
อืม
เข็ดแล้วกับการเอานายก เจน วาย แบบคุณแพทองธารเข้ามาบริหารก็ไม่รู้ว่าหมายถึงคุณเท้งเช่นเดียวกันหรือเปล่านะคะ
อืม
ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาปรากฏว่าเพจ Facebook ของพรรคเสรีรวมไทย มีการโพสต์ข่าวเก่าตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สามแปด กรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ณขณะนั้นบุกไปจับหัวคะแนนคนหนึ่งของพรรคการเมือง พร้อมยึดเงินซื้อเสียงถึง สิบเอ็ด ล้านบาท
ครับ
หลายคนก็ไปจับแพะชนแกะว่าเอ๊ะ มีนัยยะแฝงอะไรหรือเปล่า
เออ
ท่านก็ชี้แจงกับเราบอกว่าการโพสต์เนี่ยไม่มีนัยยะอะไร เป็นการโพสต์ของแอดมิน รวบรวมประวัติการทำงานของตัวเองตั้งแต่สมัยรับราชการตำรวจ
อืม
ส่วนจะไปเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองปัจจุบันหรือไม่ ท่านบอกว่าก็ไม่แปลกที่คนจับตา
ครับ
แต่ว่าก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกัน
อืม
คือถ้าให้ความเป็นธรรมเนี่ยเพจเนี้ยโอ้โหไล่ผลงานตั้งแต่ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลน่ะ
ครับ
คือมีการเรียบเรียงผลงานมาตลอด ก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่อาจจะไปพาดพิงนักการเมืองหรือว่าพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งหรือเปล่า
อืม แล้วประจวบเหมาะกับช่วงนี้การเมืองร้อนแรงเสียด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็เลยถูกจับตานิดนึงนะ